สวัสดีครับพ่อโสดา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พ่อโสดา
มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย
อืม
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย
อืม
เป็นจั่งใดพ่อฝันไปครับ
ฝันแล้วบอกพ่อ
ว่าเพิ่นฝันน่ะบ่ได้ฝัน แต่ว่าก็ คือเก่าล่ะ เขาก็พูดถึงว่าพวกนั้นเขาก็มาให้คือเก่าน่ะ
ผีน่ะบ่พ่อ
อืม
ผีเขามาให้คือเก่า
ให้แบบใดพ่อแบบ
ให้เป็นโตเลยแหละให้บอกเป็นโตเลย
บ่ฝันนี่ผมก็สงสัยว่า มากลางเว็นหรือมากลางคืน
กลางคืนคือเฮานั่งสวดมนต์แล้วก็ออกมา
อ
พักผ่อนมานั่นก็
ืม
ตามปกติคือยังอยู่นาจั่งซี้เห็นบ่
ครับ
นอนนอนแล้วเขา สวดมนต์สวดหยังแล้วก็ ออกมามาพักมาเล่นมานั่นอยู่ข้างนอกระเบียงเขาก็สิย่างออกมามาหา
อืม
ยาม
ขอเท่าความ
บางวันพระบางกัน
ครับที่งวดที่ผ่านมาก็มาให้แบบนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นแบบนี้ล่ะเวลาเขามาให้เขาก็สิมาให้แบบนี้ล่ะเขาย่างมาพอ
มาเว้ามาซ้ำใส่หูโลดบ่พ่อ
บ่แล้วก็ยังคือเราเว้ากันนี่ล่ะ
บอกเป็นตัวเลยบอกว่า
เป็นโตย่างว่องๆมาจังซี่น่ะ
คนยางมานี่ว่า
อืม
ปาดโทษปาดโทษ
มาให้เห็น
แม่น ก็เป็นคนจังซี่นี่แหละบ่มันแต่ว่าก็เป็นผีนะแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นร่างคนมาให้เรานะ
ครับ
พ่อ
ครับ
บ่ให้เรา
ตั้งแต่เพิ่นมาบอกแบบนี้นี่ถูกมาแล้วจักงวดจ้า
ห่วย ตั้งแต่เขาบอกมาบอกก็ตั้งแต่17พู้นแล้วล่ะ17บอกถูกเที่ยหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็มาบอก50ก็ถูกอีกแม่นบ่ แล้วก็มาบอกอีก64ก็ถูกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
โอ้46แม่นบ่
สี่หก
แล้วก็มา6 65นี่ก็ถูกแม่นบ่ แล้วก็มา58นี่ก็ถูกแม่นบ่
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
แต่ว่าถือมาตลอด
นี่ล่ะ แม่น
เลี้ยงมันเลยบอกว่า
ก็ไล่ๆกันมานี่ล่ะ
ครับ
อืม
ก็มีเว้นอยู่เพราะว่า เวลาเขามาเขาก็บอกจังซี้นะ
ครับ
คันบ่มาก็คือบ่ได้บอกก็บ่เห็นกันจังซี้นะ
บางงวดนี่ก็หายไปเลย
ก็หมายถึงว่าเขาบ่มา
เขาบ่มา
แม่น
ผู้เก่านี่ล่ะติ
แม่นผู้เก่า
อันนี้ถือว่าโชคดีเนาะพ่อเนาะ
ถ้าบ่ได้ตัวเลขก็คือบ่มา
แม่น
งวดวันที่หนึ่งถือว่าโชคดีนะครับ
บ่
มื้อนั้นมาถามพ่อพ่อว่า อั่นเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้มา
เพิ่นบ่ทันได้มาบอกว่าซั่นแล้วว่า
บัดนี้เพิ่นมาแล้วติจ้า
แม่นมาแล้ว
อ๋อมาเพิ่นเว้าหยังบ่พ่อ
ก็บ่ได้บอกหยังหลายเดะ
เพิ่นมีแนวอยากได้บ่พ่อเพิ่นมา
ฮะ
เพิ่นมีแนวอยากได้อยากตอบแทนหยังบ่
ก็บ่ได้ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็เพียงแต่ว่ามาก็ เขามาบอกเราก็ บอก
อืม
ไอ้โชคบอกลาภนี่เขาก็ เราก็เพียงแต่ว่าเราอันนั้นให้เขา
แผ่
ถ้าถูกแล้วอยาก
เมตตาทำบุญทำหยังให้
เมตตา
ได้นั่นอยากได้นี่บ่จังซี้นะ
เขาซี้นะ บ่
แผ่
ครับ
ได้ว่า
เมตตาให้จั่งซี้บ่พ่อ
เราก็แผ่เมตตาทำบุญทำหยังให้เขาซี้นะก็คือแล้วเลย
อ๋อเอาคือดีแท้
บ่ได้ว่าสิต้องอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่ได้ว่า
ค่ะ มาทุกงวดนี่ผู้เก่าบ่พ่อ
ผู้เก่า บ่มันก็บ่ได้ว่าทุกงวดนะคืองวดใดเขามาเขาก็ให้จังซี้นะงวดใดเขาบ่มา
ผู้เก่าผู้เดียว แต่ว่า
คันมา
ก็บ่ให้จังซี้นะ
คันมาจั่งซี้ให้นี่สิเป๊ะโลด
ให้เลยเป๊ะเลย
อืม
เป็นคนผู้เดียว
แม่น
ปาดคือดี
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อืม
เป็นภูมิอยู่หั้นบ่พ่อ
มันบ่แม่นภูมิคล้ายๆกับว่า ตรงนาที่อยู่นั่นแม่นบ่
ครับ
มันสิเป็นนามูลนามังเขาเจ้าน่ะ ก็เลยไปซื้อนำเพิ่น
อืม ครับ
บัดนี้ ผู้อั่น ของผู้ตายน่ะ
อืม
บัดนี้พ่อแม่
เจ้าของเก่า
แม่น มันก็เป็นลูกเป็นนั่นของเขาเจ้านะเป็นลูกเป็นหลานของเขาเจ้านะมันตาย
ครับ อืม
มันก็เลยบ่รู้มักสิไปนะ
บ่เหมาะบ่รู้จักหม้องสิไปไส
คล้ายๆกับว่าเป็น คล้ายๆกับว่ามันเป็นผีเร่ร่อนเอาง่ายๆเอาง่ายๆเป็นผีเร่ร่อน
โอ้ครับ
มันก็เลยมา เที่ยวอยู่หั้นล่ะ
อืม
ก็เลยนั่นให้ มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หม้องไร่หม้องนาเขานั่นล่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยได้นั่นกัน
ว่าง่ายๆเลาก็คือสิอยู่แถวๆนั้น
แม่นๆ
บัดนี้พ่อนี่บังเอิญพ่อนี่เพิ่นซื้อได้
ก็จื่อได้ล่ะก็เพราะว่าเป็นคนถือศีล
ค่ะ เพิ่นก็เลยเที่ยวมาหามาบอก
แม่น แม่น
บอกมานี่จักงวดแล้วพ่อคันนับได้นี่
จักงวดแล้วที่บอกเว้ามากี้
สิบ่ห้าหกงวดอยู่บ่
ตั้งแต่ 17 17ปี
อืม
17ก็บอกตั้งแต่17พู้นล่ะมา
ค่ะ
17แล้วก็มา5อิหยังเกาะ50บ่
ค่ะ
50ก็แม่น
5 50 65
สาม
แล้วก็
สี่หก
46แล้วก็มา 58นี่ล่ะ
58
ห้างวดแล้วต้วนพ่อ
บางงวด
มันก็มีบางงวดมันก็มีเว้นอยู่เดะ
บางงวดก็สิบ่มา
ค่ะ
แม่นคือมื้องวดใดเขาบ่มาก็คือบ่ได้ลูก
ครับ บ่มาก็คือบ่ได้เลยติ
แต่ว่าคันมานี่คือเป๊ะ
ตามนั้นเลยล่ะ
บู
เข้าตรงๆเลย
๊ย
ส่วนมากเพิ่นสิให้สองตัวหรือสามตัวพ่อ
สองตัว
สองตัวมีแต่สองตัวแม่นบ่
ให้แต่สองตัว
แม่นสองตัว
งวดนี้ก็เขียนให้สองตัวแม่นบ่
เรา สองตัว
เขียนให้หรือบอกพ่อ
บอกซื่อๆน่ะบอกปากคือเขาเว้ากันดีไหม
บอก
โอ
โอ้
ย่างมาก็ได้ไปพ้อเลขจังซี้แหม
้
โอ
อื
โอ้
้
ม
ได้พอได้แล้วตัวใดล่ะก็ว่าสิคือเขาเว้ากันธรรมดานี่แหม
โอ้เพิ่นสิมาถามเราก่อน
โอ้
แม่น
อา
ได้ไปเลขพ่อได้ซื้อเลขไปว่าซั่นบ่แหล้วจักสิซื้อตัวใดว่าซั่น
ครับ
ได้ตัวใดว่าซั่นเขาก็บอกให้โลด
อื
บอกตัวใดงวดนี้พ่อ
ม
มันเลยได้57
งวดนี้
อืม
เพิ่นสิถามก่อนว่า ได้เลขไปติพ่อ
ได้เลขไป
บ่ทันได้
แม่น
พ่อสิตอบเพิ่น
ก็บอกว่าบ่ได้แล้วก็จักสิได้ตัวใดแม่น
เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกมาเลย
ตัวได้ก็ว่างวันนี้
ก็บอก 57
อ่า
57
57
โตเดียว
เพิ่นว่าส่ำนี้บ่พ่อ
แม่น
57เด้อว่าจั่งซี้บ่พ่อ
แม่น 57ตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็บอกตกให้ซื้อตัวเก่านำไว้ในเด้อแต่ว่าซั่นแต่บอกว่า
อ๋อ ตัวใดล่ะพ่อตัวใด
อืม
ตัวเก่าตัวไหนครับ
ตัว 64นั่นล่ะ
โอ
เอา64ไว้นำ
้เลขตัวเก่า
แม่น
ตัวเก่าซื้อตัวเก่าไว้นำในเด้
อ๋อ
แม่นว่าจั่งเท่านั้นล่ะ
อติ
ครับ
ตัวที่เขาบอก
1ตุลาคมนี้
แม่น
57ครับซื้อตัวเก่าไว้นำเด้อ
แม่น
เพิ่นมาบอก 64บ่พ่อหรือ
หกสี่
แม่น
บัดนี้
46
64
สี่
64
64
สี่หก
64
64
64บ่ได้46เด้64
เออหกสี่
โอ้เพิ่นมาบอก64
ครับ
เท่านั้นล่ะ สองหางเท่านั้นบ่ได้ว่าตัวอื่น
ครับ
โอ้ยเราก็ดีพอเนาะ
ป๊าดเพิ่นมาดี
57กับ64
ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งหามีโชคมีนั่นนำกัน
โอ้
เนาะ
ก็จั่งค่อยนั่นให้เพิ่น
ค่ะโอ้
เขาก็ซ้ำลูกชายล่ะก็เป็นหมู่เดียวกันกับลูกชายเนาะ
ค่ะ
ลูกชายก็ ให้ว่าเป็นติดทหารนำกันนะบัดนี้เพิ่นนี่ก็เลย หนีทหาร หนีทหารมาก็เลยนั่นเลย
ครับ
มาทางบ้านพ่อแม่ก็ แบบว่าเขาเจ้าก็เลิกลากันทีนะก็เลยเป็น
เสียชีวิตแล้วบ่มีหม้องอยู่
แม่น มันแค่ก็เลยตายเลยหยัง
ค่ะ
บัดนี้ขอถามที่แนวทางนี่พ่อ
มา
ที่เพิ่นว่า57นี่เคยเคลื่อนบ่พ่อ เป๊ะๆเลย
บอกตัวใดคือตัวนั้นเลย
บัดนี้
อืม
บัดนี้ 64ได้เคยหมุนบ่หกเคย
อันนี้แกบอกว่าให้ลองซื้อตัวเก่าไว้นำให้
ให้ลองให้ลอง
โอ
ลองซื้อ
อ๋อ
้
แต่ว่าตัวนี้คือตัวบอกตัว
กัน
ตัวนี้
57น่ะ
ตัว 57นี่บอก
ตัว 57นี่
แม่น คือยัง58ที่แล้ว
ตัวเน้นนี่เป็น57เนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
งวดที่แล้วคือบอกตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ว่างวดนี้แกบอกว่า ให้ลองซื้อไว้กันมึงไว้ในเด้อ
ลองไว้ กันไว้โอ
จัง้ซั่น
ตัวเก่าติ
ตัวเก่าตัว64น่ะ
ครับ
เพราะว่าที่แล้วมัน46มันบ่
ครับ
แม่น
ครับ
มาเนี่ยเขาแกบอกว่าต้องกันมึงไว้ในเด้อ64แกว่าจั่งซี้แหม
กลับกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บอกทุกครั้งนี่เคยได้กลับบ่พ่อ
บ่กลับเลยตร้งเป๊ะๆๆเลย
โอ ยฮอดบ่กลับ
ตรงเป๊ะเลย
เพราะว่าเคยบอกเด้ เคยบอกว่าบ่ต้องมานั่นเด้อ
ปาดโธ่ บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องบ่ต้อง
มันบอกก็ให้ตรง
บ่ต้องให้ขึ้นให้ลงบ่ต้องให้หยังก็คือนั่นก็คือ
คันสิบอกคือบอกให้มันตรงมาเลยบ่ต้องให้ได้อันกันได้กลับได้ตัวนั่นตัวนี้ไว้ติพ่อ
บอกตรงมาเลย แม่นบ่ แม่นบ่ให้ คือเจาะจงเลยจังซี้นะ
อ
โอ้ยเราก็คือืดีโพดเนาะ
มคือโพดเนาะ
มันก็ว่าจั่งซั้นก็จั่งซั้นได้ตลอดเดะล่ะ
มา ครับ
โอ๊ย
ๆบอกตัวใดก็ออกตัวนั้นล่ะติพ่อ
แม่นตัวใดตัวนั้น
พ่อแสดงว่าคันเรามาบอกนี่ ได้บ่น้อยตอนนี้แต่ละงวดนี่
ก็บ่ได้ซื้อก็ซื้อเทื่อละบ่เกิน10ตัว เพราะว่าบ่มันบ่มีแนวที่นั่นแล้ว
อืม
ทุนบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
พอบ่หลายก็มีอยู่แต่ว่าหากบ่ซื้อ
แต่ โอ
หั
้
งซื้อพอประมาณบ่แม่นซื้อหวังสิเอารวยเอานั่น
ซื้อซ้ำ
คันซื้อแล้วก็ซื้อพอได้เฮ็ดได้หยังไปซะ
ค่ะ
กันได้ก็เอามาสร้างติพ่อ
พอได้ แม่น
พ่อเอาเบอร์โทรลงนำบ่พ่อพี่น้อง
ก็ได้
FC ทางบ้านเพิ่น
บ่ต้องลงก็ได้ดอกมันตั้นก็บ่ได้หลับได้นอนแต่เขาเจ้ามาโทรโอ๊ย
บ่ลง <laughs> เอาต้องผ่านแอดมินก็ได้เนาะพ่อเนาะครับ
แต่ลงอะที่จริงของก็มาลงเที่ยวนั้นว่าหั่นเดะ
อ๋อ
ที่ผู้เจ้ามา
หัวก็ให้ FC นี่
แม่น
แอดมินที่มาถ่ายมื้อนั้นเนาะ
ผู้ใดอยู่พุ่นก็มาโทรมาโอ๊ยว่าซั่นดอก
ครับ บ่ได้พักผ่อน
อยู่ไสอยู่ไส
บ่ได้พักผ่อน
อันนี้ก็เป็นบุญแอดมิน
อิหยังน่ะอยู่
กับ FC ท่านแล้ว
นครปฐมมันก็โทรมา
ค่ะ
เอาสิได้ทำบุญนำกันเนาะ
เทิงร้องเทิงไห้โอ๊ยว่าซั่นดอกก็สิว่าจั่งใดก็เลยให้เขาเจ้า
ค่ะ
ก็บอกอันนี้ล่ะ
อืม ครับ
57นี่ล่ะ
ค่ะ
เอาว่า จับให้จักบาทนะครับ
เบิ่งนะพ่อ
เอาพี่น้อง นี่เด้อ
โอ้ย ตัวเดียวโคโล FC เอ้ย
ตัวเดียว ตัวเดียวเม็ดเดียว 57
ผีมาบอก
เท่านี้ล่ะ
อืม
บ่มีอันใด ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
อันนี้ว่าผีหน้าก็ได้ดีเนาะพ่อเนาะ
ผีมาบอกพ่อโซดา
แม่นว่าปีหน้าก็ได้
ผีนามาบอก
57กับ64ตัวรองนะครับ
น้อยๆเน้นๆพี่น้อง
นี่ล่ะ
บอกยามใดได้ยามนั้น
มื้อนั้นจันแหล่มาก็บอกแก้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
57นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่า64บ่ได้ให้เรา
ครับ
ตัวเน้นๆ57บอกว่า
แม่นตัวเดียว
ตัวเน้น57นะครับพี่น้อง
ได้เนาะ วันหันออก 46
ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
แนวทางเนาะพอเนาะ
ครับ
แนวทางเด้อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ57กับ 64นะ
ถูกใจก็ ต้องอั่นเบิ่งหามันถูกความตามที่เราคิดว่าก็ค่อยฟ้าว
ค่ะ
ครับ